ต้มยำปลากระป๋องสูตรเร่งด่วนนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ย ตัวมันก็จะเละนั่นเอง เอาละ จากนั้นเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปได้เลย หอมผักชีแล้วก็ผักชีไปเรื่อยนะครับ ต้มยำปลากระป๋อง ใส่หมูสับ ใส่วุ้นเส้นนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำกับข้าวนะต้มยำปลากระป๋อง สูตรเร่งด่วนนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะไปนี่ก็จะเป็นเครื่อง สำหรับ ต้มยำปลากระป๋องนะครับ ขั้นแรกนะ เราก็จะ ทุบหอมก่อนผมก็จะ บี้ให้เขาแตกๆนะ แล้วก็ชีนะที่เราเก็บมาจากในสวนของเรา แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็เก็บมาจากในสวนนะนี่ไม่ต้องใช้เยอะครับ3ใบ แล้วก็เป็นใบมะกรูดที่เราปลูกเอาไว้ใบอ่อนๆเลย ก็เป็นตะไคร้ ต้นเล็กนิด ต้นเดียวก็น่าจะพอนะครับตะไคร้ ทุบก่อนนะนี่ มันแตกแบบนี้ ก็หั่น มีมะนาว กันหนึ่ง ปลากระป๋องเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ ใส่เป็น มะขามลงไปก่อนนะแล้วก็ใส่เป็นเกลือ เข้าไป1ช้อนจากนั้นก็จะใส่ ตะไคร้ ต้นหอม ใบมะกรูด พริกแห้ง นี้ผมก็จะใส่รสดี เรียกได้ว่าน้ำจะเริ่มเดือดแล้วนะครับเนี่ย เราทำกินอยู่บ้านคนเดียวก็ ทำกินประมาณนี้ก็ได้นะไม่ต้องทำเยอะมาก เราก็จะใส่เป็น ปลากระป๋องสามแม่ครัวนะครับใส่แค่น้ำลงไปก่อนนะ ใส่ตัวที่หลังนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ย ตัวมันก็จะเละนั่นเอง เอาละ ทีนี้ผมก็จะใส่พอดีว่า หมูสับมันเหลือนะ จะใส่หมูสับไปให้มันหมดเลย เป็นต้มยำปลากระป๋องหมูสับเลยนะ เอาใส่หมูสับไปด้วย เนี่ย รอเขาเดือดนะ ก็หลังจากที่ เรารอน้ำเดือดนะครับ ผมก็จะใส่เป็นซอสหอยนางรมเข้าไปอีกนะ เพื่อให้มันๆนะครับ แล้วก็จะใส่เป็น ซีอิ๊วขาวนะ นิดเดียว ลองชิมดูสิ ใส่ครับ ใส่ผักครับ จากนั้นผมก็จะใส่ วุ้นเส้นเข้าไปด้วยนะ โอเค จากนั้นเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำปลา ก็รสดีช้อน ดูนะ เสร็จแล้วนะ ผมจะใส่ น้ำมะนาว ใส่มะนาวไปนิดนึงนะ พอ จากนี้ก็จะเป็น ใส่เป็น หอมผักชีแล้วก็ผักชีไปเรื่อยนะครับ ปึ๊บ ก็ปิดไฟได้เลย โอเคครับเสร็จแล้ว นี่เป็นไง ต้มยำปลากระป๋อง ใส่หมูสับ ใส่วุ้นเส้นนะ <laughs>